อะไรนะ อยากกิน อยากกินแต่กลัวอ้วน ตอกติ๊กตอกจะกินอะไรนะ อยากกิน น้ำอัดลมมีไหมคะ
ค่ะ
โอ้ว
โอ้ตา
สี่ค่ะ
ว้ายสีเลยเหรอ
ค่ะจกเลยค่ะ
ปา ด
ค่ะ
ยายเลียน
ค่ะ
อ่าทายถูกไม่สำคัญนะคะสำคัญที่จกได้สีตัวเองหรือเปล่านะ
ค่ะ
เอ้ยตำตำตำได้หยังเรียน
โอ้ สีได้ อะชมพู
โอ
ว้ายได้ยี่หลีอ้ายหนึ่งแล้ว
้
เอาอีก
เขียวเนี่ยแม่ว้า
โอ้ย
ย
ได้เขียวคุณเป๋
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสีชมพูอยู่สาย
เขียวมาว้า
โอ้
ยขอบคุณค่ะ
ยนอนอ เออ
สีชมพูโอ้สีเขียวโอ้
ว้า ย
ก็ยังดีอยู่โอ้เด้ขอบคุณเด้อเรียนเอ้ย
จ้า
ติ๊กตอกติ๊กตอก กาแฟมีบ่ค่ะ
ยังไม่มีจ้า
อืมกาแฟไม่มีกินทุกวัน
กาแฟเธอไม่มีเหรอ
อืม
อ่า ลอดช่องมีไหมคะ ลอดช่องอ่ะ
ลอดช่อง
ค่ะลอดช่องค่ะ
มีจ้า
เรียน
จ้า
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นหยังหลอดช่อง
เขาลอดช่อง
นี่บ้านข่อยเอิ้นหลอดปอง เออ ถ้ามันมีจั่งสั่นอันชานมไข่มุกมีไหมคะว้าย
หาเลยจ้า
ปาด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 ตึงโอ
ป้าด
ห้าเลย้นะคะ
ย โอเค
ว้ายขอบคุณหลาย ๆด้วยค่ะเป๋ที่จกให้เรียนน่ะว้ายขอบคุณนะดีอ้ายดีขาด
ขอบคุณ หลา ยๆเอ้ยชีวิตเลย
โอ
นอ้
ย ขอบคุณนะเป๋เด้อที่โจกให้เรียน
ว้าวโว้ว โว้ว
ดีให้ดีขาด
ห้องเรียนน้ำข่อย
พิซซ่ามีไหมคะพิซซ่า
ยังไม่มีจ้า
โอ้ย พิซซ่าไม่มีค่ะ
พิซซ่าตี เออ พิซซ่า อันข้อหมูย่างมีบ่คะ
ยังไม่มีจ้า
อุ้ยอุ้ย
อ่า เฟรนช์ฟรายมีไหมคะ เฟรนช์ฟรายค่ะ เฟรนช์ฟรายค่ะ
ยังไม่มี
เหรอคะไม่มี
เดี๋ยวนะคะบอกไม่ดูละ
เฟรนช์ฟราย
โอ้ยเนาะหมูกระทะมีบ่คะ
อุ้ยหมูกระทะมี
ตึง ตึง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 ตะแลงแตงแตงมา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 เอ้ยหนึ่งสามเป็นบ่คะสอง
โอ้ โอ้ยว้ายขอบคุณหลาย ๆ แต่ว่า มันเตรียมแล้ว
ไม่เป็นไรโอ้
มันว้ายอีกแล้ว
ว
อ้า
ปล่อยเอาเจ้าเป็นหยัง
ข้อหมูย่างนี้บอกค่ะ
คอยไปแล้ว
ตีโอ้ยตีเจ้าไปแล้วตี
อืม แมนทุเรียนค่ะ
อุ้ยทุเรียนมีเหรอ
อันเท่าไรคอยกระเบื้องอื่นอกอื่นใจดอกโจ๊กไข่แต่ต้องเรียนอยู่นี่มาค่ะเขียว
โอ้
โอ้ยกผู้เดียวนะแม่มึงดิ
อ้ายได้อีกแล้วอ้ายได้อีกแล้ว
ยัดมาได้ละเด้ของยายเลียน
โอ้ย คือดีแต่ว้ายว่าได้โจกยาก
โอ้
มีผู้ชมหายแล้ว อันข้าวเหนียวบักม่วงมีบ่จ้า
ไม่มีจ้า
หอดใจแล้วเขาวเหนียวบักม่วงเตี้ยเอ่อ
อืม
ประเภทดีติคะ
ค่ะ
น้ำอัดต้มก็ไปแล้วอีหยังอีกวะ พวกปลาทอดมันทอดล่ะคะ
ไม่มีจ้า
โอ้อืมแนวของทอดทอดเรียน
อ่าคันวางสั้นกะ หมูสามชั้นทอดมีบ่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
บ่มีหมูสามชั้นทอดอะ
โอ้นั่งนี่ต้นได้กินแต่แล้วทอดทอดปานนั้นนะยาน เอ๊ะมันสิมีหยังอีกเนาะเอ่อ อันนั้นก็มาแล้ว เค้กค่ะเค้ก
มีค่ะ สี่ค่ะ
อันใดก็บ่อ่อนซ่อนดอกค่ะจกมันผู้เดียวให้หมู่พร้อมนี่ล่ะอ้าวว้ายหนึ่งมาลูกมา
ว้ายอีกแล้วขอบคุณหลาย ๆ เด้อคุณเป๋มาดีแท้จกให้แหม่
เออสามใช่ไหมคะ
สี่ค่ะ
อีกลูกหนึ่งอยู่ใน เธออยู่ใสมาทำแม่ โอ้ใครอยู่ ไปเรียน
ไอศครีมมีไหมคะ
ไอศครีม
ค่ะ
อมแล้วดูด
อมแล้วดูดนะจ้า
ค่ะสี่ค่ะ
ว้ายสี่เหรอ
เนี่ย
ดูดยังไง
เอ้ยเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าแล้วจกก่อนแล้วสิดูไทยเบิ้ง
ว้าย ได้อีกแล้ว
เอา
สอง
โอ้ ขอบคุณค่ะ เขียว
ว้ายโอ้ยเอาไว้ใจ เอาไว้ใจเนี่ย
นี่โอ้
ว้าย
ขอบคุณค่ะ เจ้าไปฮอดไซแล้ว เดี๋ยว เจ้าดูดยังไงดูดไอศครีมอีพออีแม่เอ้ยอืม
จ้า
ไปฮอดไซแล้ว เออไปฮอดจะไปฮอดไซบางหัน
ไอศครีม
ไอศครีม ลูกอมค่ะ ลูกอมที่ขนมขบเคี้ยวอะค่ะโอ้ไปเรียนไป
คุณคุณกินไอศครีมโอ้
โอ้จะของกิน
ขนมแม่จ้า ขนมมีบอ
อ๋อขนมบะมี่กินอย่างเบียร์ค่ะเบียร์
อืม
เบียร์มีอันสุดท้ายแล้ว
โอ
อืม
ค่ะ
้ เบียร์ม
ตำตำ
ี
ได้อุ้ยเบียร์ข่อยคือมีหน่อยแท้
อึ๊บสีชมพู
ว้า
เอาเรียนถือไว้
ยขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า
เอาเอามา ถือไว้
เลยหนึ่ง
อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ใครอยู่โอ้ยยังบ่ยังกระท่องเรียนได้หลายล่ะค่ะ โจโก้อยู่
นับใส่กล่องเลยค่ะอ่ะยายเลียนไปก่อน
เอาจะเรียนก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามค่ะ
ว้าข่อยมามักทานับแล้วแท้พูดน่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองขาดจนอยู่แต้มเดียว โอ้ย
ไปลาวค่ะ
ตึง
ถึง
ตึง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 
สำคัญ
เรียน
จ้า
คือบ่หมานแท้ช่วงนี้ กินกรรมการเด้อมือนี่
เอาเอาให้ได้เด้อ
เจ้าละเจ้าหมันก็คอยสิพี่ไปตาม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 
เดี๋ยวสิ เดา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 
มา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 เรียนมามาเรียนเรียนเรียน
นะคะ
ตรงตรง
เป๊ะ
ว้ายได้อีหลี
ได้จังไหนมันตรงดิ
ได้อยุติจ้าว้ายได้อีหลีโอ้ยบ่ได้โดนแล้วโอ้ยผมก็เห็น
โอ้ยข่อยชันข่อยชันพอกะมาแมันบ่ไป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 ต้องเรียนมาห้าร้อยแล้วเย็นแม่ไม่มาหลายวันแล้วนะเริ่มไต่แต่หาสิบพัน
จ้า มา
พันมาพันมา
พันมาพันมา
บาท
ตรงเป๊ะเหมือนกันค่ะ20บาท
ยี่สิบบาท ไม่เป็นไรหรอกสิทธิ์น้องเดี๋ยวสิทธิ์พี่จะทำให้ดู
ไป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 มาบ่เรียนมาไม่มาเอามาไม่มาเรียนเรียนเรียน
โอ้ห้าสิบบาทอีก
ก็จะไปตัว
สิทธิ์พี่หมานนะสิทธิ์น้อง
เบิดมือเบิดเว้นข่อยได้จักบาทว่ามือ
สิทธิ์พี่หมาน
ไปหาแนวแซ่บๆกินกันเลยค่ะ
เฮ้ยหาเนี่ยเสียบๆไป
อยากว่านอนน้อง
โอ้
อยาก.